สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาชมการรำอวยพรนะคะใน งานพิธี ฉลองตราตั้งของหลวงพ่อสมพงษ์นะคะของ พระครูสมพงษ์นะคะซึ่งเป็นเจ้าอาวาส ของบ้านปริงเราเองนะคะแต่ว่าเป็นตราตั้งที่ ได้รับเป็นที่ปรึกษาของ เจ้าคณะจังหวัดนะคะแล้วก็มีการเฉลิมฉลอง ของวันนี้นะคะซึ่ง จะให้ชมคือที่ชมอยู่นี้นะคะจะเป็นการรำอวยพรนะคะของชาว ชาว หมู่ชาวบ้านนะคะในหมู่บ้านซึ่งอายุขององค์หลวงพ่อหลวงพ่อนะคะก็คือแปดสิบใช่ไหมคะแต่ว่าน้องเอ่อนางรำนะคะมีทั้งหมดแปดสิบเอ็ดคนนะคะซึ่ง เราพยายามที่จะมีการฝึกหัดของการรำเนี่ยมาเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์นะคะแล้วก็ดูแล้ว สวยงามมากเลยนะคะ ชุดที่ใส่นะคะก็เป็นเป็นชุดที่เอ่อเอ่อเป็นแถบอีสานใต้เรานะคะก็จะมีเป็นผ้าไหมแล้วก็ใส่เชิงนะคะใส่เชิง ผ้าไหมนะคะดู ดูเป็นเป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสานใต้เรานะคะ ก็ พิธีของการการฉลองตราตั้งของหลวงพ่อนี้นะคะก็ เป็นพิธีที่ ฉลองกันสองวันสองคืนนะคะ แล้วก็ นางรำก็จะมีการแห่ แห่ฉลองรอบหมู่บ้านนะคะ ก็เป็นเป็นความภาคภูมิใจของ หลวงพ่อนะคะแล้วก็หมู่บ้านเราที่ ได้มีการฉลองตราตั้งในครั้งนี้นะคะ ก็ เป็นอะไรที่ เหมือนได้มีการทำบุญไปด้วยนะคะเพราะว่าที่วัดเราจะมีเจดีย์ที่มีพระ พระธาตุของ พระพุทธเจ้านะคะซึ่งเป็น เจดีย์อยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ ซึ่งสามารถที่จะมากราบไหว้ได้นะคะ เป็น พระธาตุของ พระพุทธเจ้านะคะที่ รับมาจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็สร้างเป็นเจดีย์ประดิษฐานองค์พระธาตุไว้อะค่ะ งานพิธีของวันนี้นะคะจะมีการแห่ช้างนะคะก็คือจะมีช้าง เอ่ออยู่ประมาณ ห้าหก เชือกมั้งคะ ห้าหก เชือก แห่รอบหมู่บ้านพร้อมทั้งรถด้วยอะค่ะแล้วก็จะมีนางรำเนี่ยทั้งหมดทุกคนทั้งแปดสิบเอ็ดคนนะคะ เอ่อรำรอบ หมู่บ้านนะคะเป็นการแห่ไปด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ ให้ชมนะคะช้างซึ่งสวยงามมากค่ะ โชว์ค่ะ